สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง พาลูกสาวหล่าข่อยมาหาปลาพี่น้องเอ้ย เหยียบน้ำให้ดุ ผู้มาหาปลาพี่น้อง หว่านลงไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห นะ หว่านลงไปเห็นไผเพิ่นอยู่พี่น้อง คือสิถืกอยู่ดอกเบิ่งทรงนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นลิ้นอยู่ในแหพี่น้อง นี่ เพิ่นลิ้นอยู่ในแหอยู่พี่น้อง น่าจะถืกอยู่ละพี่น้อง แต่ว่าจักสิอยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นปลาหยังก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง แต่เห็นดำๆ คล้ายๆ ปลาโลพี่น้องเอ้ย เหยียบน้ำได้ลูก เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ ไป เดี๋ยวสิให้มันเมื่อยก่อนพี่น้อง จั่งมากุมเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าเอาตอนนี้สิอาจจะบ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเมื่อยก่อนพี่น้อง คิดว่าน่าจะถืกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวไปให้เพิ่นเมื่อยสักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเอาเลยสิบ่แพ้มันพี่น้อง เพราะมันแฮงหลายพี่น้องเอ้ย น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นปลาโลพี่น้อง คิดว่าน่าจะส่ำขาน้องพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ฮะ เห็นปลาบ่ลูก
ปลา
ปลา นะ โอ้ เพิ่นเห็นแล้วพี่น้อง เพิ่นเห็น พอลูกสาวน้อยก็เห็นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวน้อยก็เพิ่นเห็นพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นดิ้นพี่น้องเอ้ย มันแม่นบ่ปลานี่ฮะ บ่ลูก
ปลา
มันบ่แม่นสิติดไอ้ตัวเงินตัวทองนะมั้งนี่ ฮะ
ปลา
อ้าว ติดตัวเงินตัวทองนะมั้งนั่น โอ้ย เบิดแหข่อยบาดนี่พี่น้องเอ้ย ย่านแม่นบ่น้อนี่ ใส่ตัวเงินตัวทองอยู่เด้อนี่ ติดปลาพี่น้อง เห็นเพิ่นลิ้นบัวอยู่ในแหแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงพาเอาดอกพี่น้อง ผมมั่นใจคือกันพี่น้อง คันสิลงงมก็ย่านมันกัดพี่น้องเอ้ย ลุงสงสัยว่ายังถืกตัวเงินตัวทองพี่น้อง ลุงบ่กล้าลงงม <laughs> ถ้าเป็นปลาก็แม่นเพิ่นเมื่อยพุ้นแหละพี่น้องสิลงเอา ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองก็เป็นเท่าเพิ่นอ่อนเพิ่นแหละ พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งลงเอาแหขึ้นมาได้พี่น้อง จะเพิ่นล่าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าไปเอาตอนนี้ย่านพี่น้อง จักสิแม่นตัวเงินตัวทอง จักสิแม่นนั่นปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าลุงเห็นปลาอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นปลาโดพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงลูกอยู่เด้ แต่ลุงสงสัยมันดิ้นแฮงจังซี่ สงสัยย่านแม่นตัวเงินตัวทองอะนะ ก็เลยบ่กล้าลงพี่น้อง เอาจะดึงลูก ใจเย็นๆ ลูก ไว้จั่งมาเอา ไป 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 ให้มันเมื่อยจั่งมาเอาเนาะ เดี๋ยวพ่อเอาขึ้นมาให้เบิ่ง
ปลา
เดี๋ยวก็มาเอาปลากะ
ปลา
ไป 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 ให้มันไปก่อนไป
ปลา ปลา
เดี๋ยวค่อยเอาลูก
ปลา
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอา อุ้ย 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 นะ ไป ไป ลุงออกไป ไปเถอะ ไป ไป อย่าเพิ่งเอาลูกไป ให้ลุงเอาจังได๋ พ่อก็ย้าน <laughs> พ่อลงงมพี่น้อง ไป จับเชือกไป จับเชือกไป
เอา
ยืน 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 โอ้ย ไปอยู่ฝั่งนั้นเด้อ ไปอยู่ฝั่งนั้นมันลมเด้อ ผมเด้อ เดี๋ยวไปลงงมก่อนพี่น้อง ลูกสาวหล้าข่อยบังคับให้งมพี่น้องเอ้ย ลูกสาวหล้าข่อยเพิ่นใจฮ้อนพี่น้องเอ้ย บังคับให้พ่อลงงม
พ่อ ปลา
ให้ปลา โอ้ ปลาใหญ่บ่ จับ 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 จับไป จับไปลูก จับเชือกไปเด้อ จับไปเชือกนะ พ่อสิลงงมเด้อ ลงงมให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ว่าลุงบ้านเห็นลูกปลาโลแหละพี่น้องอยู่นี่ อยู่ถ่าเด้อ อยู่นี่ถ่าเด้อ พ่อลงงมไปเด้อ อยู่นี่เด้อ อย่าลงมาเด้อ ตกเด้อ นั่งนี่เด้อ ตกน้ำเด้อ พ่อบ่เห็นเด้อ นั่งอยู่นะ เออ เอาเป็นปลาใหญ่นะพ่อนี่ จับเชือกนี่ จับเชือก จับ จับ จับลูก จับเด้อ ปึ๊บ ว้าว ว้าย ไปเนาะนี่เนาะ มีอยู่บ่เนาะปลานี่ โอ๊บ โอ้ย ออกไปซ้ำพี่น้องเอ้ย ออกไปจ้อย เนาะ บ่ทันครับ ปลาไอ้นี่พี่น้อง ก็ออกไปเลย ตัวใหญ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย
จับมา นี่
ว้าย บ่ทันครับพี่น้องเอ้ย ปลาโดออกไปดี ปุดรถ เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ออกไปตัวหนึ่งมากินนี่ อึ๊บ ปลาโดออกไปแล้ว เบิ่ง พวกมึงอีก มีหยังอีกวะพี่น้อง เอามาเลยบัดนี้ ฮึบ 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 ว้าย บ่ทันครับ ไปละพี่น้อง ปลาโด ใหญ่สมควรอยู่ นี่พี่น้อง ใหญ่อยู่พี่น้อง ปลาสูดพี่น้องเอ้ย ปลา ตัดภาพมาตี้หัวเปียกหมอดหยอดพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ไล่อยู่พี่น้อง หมานอยู่มื้อนี้ นี่พี่น้อง ได้ป่นอยู่เด้พี่น้องนี่ ปลาบอก
อุ้ย อุ้ย
นี่พี่น้อง อันนี้ก็ปลาลูกอุ้ยพี่น้องเอ้ย ปุดปุดปุด นี่พี่น้อง ห่าน ปลาลูกอุ้ยบักใหญ่พี่น้อง ได้ป่นแล้วมื้อนี้ นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวใหญ่คักพี่น้อง ยังบ่ทันได้ปิดอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเมือให้แม่บ้านเพิ่นปิดอยู่บ้านพุ้นแหละพี่น้อง ใหญ่บ่ลูก ตัวใหญ่แท้ ใหญ่ ปลาใหญ่
นะ
ไป ไปละพี่น้อง กลับบ้านก่อนบัดนี้ เมือกินก่อนพี่น้องเอ้ย